สวัสดีครับ ท่านพี่น้องชาววันราหูทุกคนทุกท่าน สำหรับ วันราหูที่จะพยากรณ์ในวันนี้ก็จะเรียนให้ท่านทราบว่า วันราหูที่เป็นวันพิเศษวันหนึ่ง คือเป็นวันพุธกลางคืน ท่านที่เกิด หลังพอหกโมงเย็นไปแล้วเนี่ยนะครับไปถึงตีห้าห้าสิบเก้านาทีเนี่ย ถือได้ว่าเป็นวันราหูหรือวันพุธกลางคืนนั่นเอง เราก็จะมาพยากรณ์กันว่า เกณฑ์ชะตาชีวิตในปีนี้ของท่านจะเป็น ฉันใดประการใดกันบ้าง การพยากรณ์ก็จะพยากรณ์ด้วยตำราเลขแปดตัว หรือตำราทักษากันครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับแต่ก่อนที่จะติดตามก็ขอความกรุณาช่วยสนับสนุนด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะขอขอบพระคุณอย่างยิ่งครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยทีเดียวว่าเป็นอย่างไรครับ เริ่มต้นอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าคนที่เกิดวันราหูเนี่ยในปีนี้ ตัวดาวราหูเนี่ยไปอยู่ในภพที่เรียกว่าสี สีนี่ก็แปลว่าความดีงามความรุ่งเรืองความเจริญก้าวหน้า และสีนี่ไปตกที่ภพสมบัติ ซึ่ง ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้ว่า หลักฐานฐานะท่านจะดีขึ้น ทีนี้ ท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันจะดีขึ้นอย่างไร ไปตกภพสีแล้วมาตกสมบัติเนี่ย สาเหตุที่ดีขึ้นเพราะว่า อันนี้จะไปตกอีกภพหนึ่งที่เขาเรียกว่าภพอมาตย์ คำว่าอมาตย์ก็คือตำแหน่ง ในสมัยโบราณ เป็นตำแหน่งสูงส่ง นี่แหละครับตัวนี้เนี่ยจะทำให้ท่าน มีหลักฐานฐานะที่ดีขึ้น เพราะว่า ท่านที่ ทำงานเป็นภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยนะไปตกในภพอมาตย์แล้วเนี่ยตำแหน่งหน้าที่การงานก็จะดีขึ้น ไปตามสัดส่วน ในตำแหน่งที่สูงส่งขึ้นและ คนที่ค้าขายทำธุรกิจก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพราะ มีภพอมาตย์มาเป็นตัวยืนยัน ที่แสดงว่า เมื่อการงานดีการเงินก็ดีหลักฐานฐานะก็จะมั่นคงขึ้นนะครับมันจะเป็นอย่างนั้น อ้าวทีนี้ มาดูคนที่มีจุดประสงค์อยากจะ เปลี่ยนงาน แม่อยู่ที่เก่านี่มันเบื่อหน่ายมันมีปัญหามีเรื่องต่างๆยุ่งยากเลย เลยก็คิดว่าต้องเปลี่ยน ทีนี้ก็จะมีคำถามว่าถ้าเปลี่ยนงานไปแล้วเนี่ยจะดีหรือเปล่านะครับ ก็ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้นนะ รวมทั้งท่านที่ ทำธุรกิจค้าขายต่างๆนานาเนี่ย ถ้าเกิด เปลี่ยนแปลงรูปแบบธุรกิจใหม่หรือค้าขายสินค้าใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยอ่า มันก็จะดีขึ้น คือเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับว่าอย่างนั้นเถอะอ่าไม่ว่าจะอาชีพอะไรเพราะภพอมาตย์เนี่ยจะเป็นตัวช่วยครับ มาดูกันในเรื่องต่อไปเขาบอกว่าปีนี้เนี่ย ท่าน อาจจะมีความ วิตกกังวล มีความทุกข์ใจวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดกัน เคารพรักนับถือกันเนี่ย อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมา และทำให้เป็นภาระที่ท่านจะต้องดูแลรับผิดชอบท่าน เพราะเป็นผู้ใหญ่ใกล้ชิดผู้ใหญ่ที่นับถือกันก็ต้องช่วยท่านนะ หามดหาหมอที่ดีหาโรงพยาบาลที่ดีแล้วก็เกิดความวิตกกังวลบนว่าเอ๊ะท่านเนี่ยจะ ดีขึ้นจะหายหรือเปล่าเนี่ยเป็นความวิตกกังวลแต่ก็อาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องการ ได้ไข้ได้ป่วยของผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิดนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องราวเกี่ยวกับความรักกันบ้างเป็นอย่างไร เขาบอกอย่างนี้นะครับว่า ความรักของท่านพี่น้องชาววันราหูเนี่ยสำหรับคนที่มี ครอบครัวอยู่แล้วเนี่ย ก็พอไปกันได้ แต่อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกันเรื่องจับจ่ายใช้สอยอยู่พอสมควร แต่ก็ พอที่จะเคลียร์กันได้ทำความเข้าใจกันได้ ไม่หนักหนาสาหัสอะไร เรามาดูสำหรับท่านพี่น้อง ชาววันราหูหรือพุธกลางคืนกันบ้างว่า สำหรับคนที่เป็นหนุ่มโสดสาวโสดหรืออย่างไรก็แล้วแต่นี่เถอะ ปีนี้จะเจอคู่ไหม เขาบอกมีโอกาสเจอคู่มีโอกาสได้คบหาดูใจกันแต่ว่า มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ไปไปมาๆนี่ก็จะ ไปกันไม่ได้ คือเรื่องความรักในปีนี้ค่อนข้างจะมีอุปสรรคมีปัญหา มีเรื่องที่ ทำให้เกมความรักเนี่ย ต้อง จบลงหรือว่าสะดุด เป็นไปไม่ได้อย่างนี้นะครับเป็นต้น อ้าว อย่างอย่างน้อยนะครับถ้าท่านทำใจได้ ถ้าเป็นคู่ของเราก็เป็นคู่ของเราวันยังค่ำแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เพราะว่าเกณฑ์ในปีนี้เรื่องคู่ไม่ดี ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควรนะครับ มาดูในเรื่องต่อไปนะครับ เขาบอกว่า มีเกณฑ์อยู่ว่าอย่างนี้นะคนใกล้ชิดตัวท่านเองเนี่ย อาจจะเป็นบริวารคนรอบๆข้างเนี่ย อาจจะไปกระทำการที่ทำให้เกิดการเสียหายและ ท่านต้องไปช่วยเหลือหรือว่า ต้องเดือดร้อน เพราะคนที่อยู่ใกล้ชิดท่าน ในกรณีต่างๆเขาจะไปทำเรื่องทำราวอะไรก็แล้วแต่ แต่ในฐานะที่เป็นคนใกล้ชิดหรือเป็นบริวาร ก็ต้องไปช่วยเหลือต้องเดือดร้อนกับเขาด้วย หรือจะมีผลมาถึงเราด้วยก็บอก อาจจะเกี่ยวไปถึงกฎบัตรกฎหมายเหมือนกันนะครับ ก็ ระวังระวังให้ดีหน่อยคนใกล้ชิดเนี่ยนะครับมีอะไรก็ตักเตือน เขาจะนำความยุ่งยากมาให้ท่านได้นะครับ ต่อไปมาดูเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุบ้างนะครับ ในปี สองห้าหกหกนี้เขาบอกว่าการใช้ยวดยานพาหนะนี่ต้องมีสติกันสักหน่อยนะครับ ขับรถ โดยความไม่ประมาท ระมัดระวังแต่มันก็ยากเหมือนกันนะครับ เราระมัดระวังแต่ไปเจอคนที่ไม่ระมัดระวังก็แย่เหมือนกันแต่อย่างไรก็ควรที่จะ ระมัดระวังไว้ให้ดีที่สุดนะครับมันจะช่วย ผ่อน หนักให้เป็นเบาอันนี้มีเกณฑ์นะครับแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะต้องเป็นอย่างนี้อันนี้ก็ว่ากันไปตามเกณฑ์ แต่ทางบกไม่เท่าไหร่นะครับ การสัญจรของท่านเนี่ยนะเขาบอกว่า ถ้าเป็นการสัญจรเกี่ยวกับทาง ทางน้ำเนี่ยจะไม่ถูกกับดวงมากเลยทีเดียว ถ้ามีความจำเป็นต้องไปทางน้ำ อย่างน้อยเนี่ยต้อง ตั้งสติให้ดีป้องกันระมัดระวังให้ดีที่สุดแต่ถ้า เราหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงอันนี้ คือว่า เกณฑ์ยานพาหนะของท่านเนี่ยมันไปตกที่ยานัง ยานังเป็นดาวพุธดาวพุธนี่เป็นธาตุน้ำดาวพุธนี่เป็นธาตุที่เสีย อ่าอันนี้ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ว่าไปอย่างนั้นนะครับ ทางบกก็พอไม่หนักหนาอะไรแต่ทางน้ำนี่ก็ควรจะ อ้าวระมัดระวังกันไว้นะฮะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ ทีนี้ก็บอกว่าในปีนี้เนี่ยแหมรู้สึกว่าจะเหนื่อยนะเหนื่อยเพราะคนอื่น เพราะเรื่องดังกล่าวแล้วนะคน ใกล้ชิดอาจจะนำความ เดือดร้อนนำความยุ่งยากมาให้แต่ก็ยังต้องเดือดเพราะคนอื่นเดือดร้อนเพราะเพื่อน อาจจะมาขอ ความพึ่งพาความอาศัยช่วยเหลือในเรื่องต่างๆถ้าเราช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือไปตามที่ช่วยเหลือได้นะครับแต่ว่าตามเกณฑ์ต้องเหนื่อยเพราะเขาเหล่านั้นสักหน่อย มาดูในด้านสุขภาพกันบ้างเป็นอย่างไร เขาบอกว่า ในด้านสุขภาพของท่านเนี่ย โดยมากมักจะเป็นเกี่ยวกับ โรคลม ภาษาสมัยใหม่ก็ว่าจุกเสียดอาจจะจุกเสียด แน่นท้องเพราะมีลมมาก หรือเกี่ยวกับโรคผิวหนัง ก็พึงระมัดระวังไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดสำหรับท่านที่เกิดวันราหูครับ